การเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ไม่ง่ายจริงๆไม่ใช่แบบซดลอดช่องหวานเจี๊ยบไม่ใช่อย่างนั้น
ทุกครั้งที่เจอก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้ว
ปกติแล้วเนี่ยทีมชาติไทยถ้าโดนนำ 2-0 เนี่ย comeback ไม่ค่อยได้ในรอบ30 ปีเนี่ยจะมีสักแค่2เกมซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมที่3
คือการ comeback ในลักษณะของเกมเยือนเป็นเกมที่ยากมาก
เอาตรงๆพ่อตุ๊กช็อกไหมตอนโดนยิงไป 2-0 พ่อวันนี้ครับเรามาดูครับทีมชาติไทยหลังเกมของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียง 11 line up ที่ว่าลงไปตัวจริงก่อนแล้วกันนะพ่อครับอนันต์ยอดสังวานก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะครับที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกตั้งคำถามแต่วันนี้ครับอนันต์ครับมี2 assist เลยพ่อ
สุพนัทก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาแล้วพี่แบงก์ก็คือทั้งผ่านทั้งยิง อันนี้ก็ถือว่าเป็นพอยกระดับอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรไหมตัวแบกของทีมแล้ว
ครับ
นะฮะเป็นตัวมีมูลค่าของทีมและอย่างเงี้ยพอเล่นแบบนี้ปั๊บเนี่ยแมวมองเยอะ อาเซียนอาจจะไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้ว หนูต้องไปอาจจะไปญี่ปุ่นไปเกาหลีไหมแต่สิ่งที่ผมต้องยอมรับว่าเด็กคนนี้ดีขึ้นมากเหลือเกินก็คือเวเดเชอร์
ครับ
box to box ดีการสร้างสรรค์เกมดีเข้าลายสุดท้ายดีแล้วกลับมาสู่ตำแหน่งดีแล้วก็เกมป้องกันก็ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันหลังเกมครับทีมชาติไทยของเราครับลงสนาม3นัด9แต้มเต็มนะครับพ่อฮะแต่เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าโอ้โหมันลุ้นสุดๆแล้วมันก็เสียวสุดๆแต่ว่ามันมีประเด็นในรายละเอียด90 นาทีในเกมที่ไทยเจอสิงคโปร์เนี่ยเยอะมากเลยครับพ่อฮะ
คือ9แต้มเต็มนี่ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมาย
ครับ
นะครับเพราะว่าเราต้องการชนะทุกนัด นะฮะอันนี้ก็เหลืออีกนัดหนึ่งที่จะเจอกับกัมพูชาในบ้าน
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ยากมากนัก นะครับฉะนั้นการได้แต้มมาจากมาเลเซีย3แต้มแล้วก็มาได้แต้มจากสิงคโปร์อีก3แต้มเดี๋ยวคงพูดรายละเอียดกันมันเป็นแต้มที่ถ้าภาษาในอาเซียนก็ถือว่าเป็นแต้มที่ใหญ่อะ
ครับ ครับ
นะฉะนั้นการได้มา9แต้มนี่ก็ถือว่าทำให้ไทยนั้นเดินหน้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นที่1ในสายได้นะครับ
ครับคือตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยของเราก็เข้ารอบไปแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกนะฮะว่าที่เราเนี่ยคุยกันเมื่อวานเนี่ยนะพ่อฮะการเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ไม่ง่ายจริงๆไม่ใช่แบบซดลอดช่องหวานเจี๊ยบไม่ใช่อย่างนั้น
ทุกครั้งที่เจอก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้ว
ครับ
สมัยก่อนนี่ฉายาของทีมสิงคโปร์เขาเรียกว่าจอมพลิกล็อก
อ๋อเหรอครับพ่อ
ใช่ครับในรุ่นที่ผมเล่นที่สมัยมีแฟนดี้อามัด
ครับ
นะฮะแล้วก็ไล่เรื่อยมาเรื่อยๆนี่ก็ถือว่าเป็นจอมพลิกล็อกคือประมาทไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าบางครั้งนี้ทีมไทยจะนำไป 1-0 ก็สามารถที่จะทำให้เขากลับมาชนะ 2-1 ได้ในบางโอกาส
ครับ
นะในบางสถานการณ์ก็เสมอกันในลักษณะที่เรายิงไป 2-0 ในบ้านเราก็เขาก็เสมอได้อีกเช่นกันในอดีตที่ผ่านมาก็มีแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
ครับแล้วซึ่งนะฮะต้องบอกว่าพอไปดูสถิติมาเนี่ยพ่อฮะปกติแล้วเนี่ยทีมชาติไทยถ้าโดนนำ
นะครับ
2-0 เนี่ย comeback ไม่ค่อยได้ในรอบ30 ปีเนี่ยจะมีสักแค่2เกมซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมที่3
คือการ comeback ในลักษณะของเกมเยือนเป็นเกมที่ยากมาก การที่ถูกคู่ต่อสู้ยิงไป 2-0 เป็นเกมที่เราไปเยือนเนี่ยแล้วเราจะกลับมาชนะ 4-2 เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ในแวดวงฟุตบอลต้องยอมรับว่าเป็นอะไรที่ยาก แล้วทำได้คราวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องยอมรับว่า มันเป็นความภาคภูมิใจของคนเล่น แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของกองเชียร์
ครับ
และสิ่งสำคัญคือ การแก้เกมของโค้ชที่สามารถที่จะผลักดัน push ให้นักเตะกลับมา comeback ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญทุกองค์คาพยพทีเดียวนะครับ
แต่ว่าตอนที่โดน 2-0 เนี่ยคือไปดูตังไปฟังสัมภาษณ์หลังเกมมาโค้ชยังบอกเลยว่าเขาตกใจเหมือนกันนะว่าทำไมโดน 2-0
คือการโดน 2-0 นั้นถ้าไปดูเนื้อในก็ต้องยอมรับว่าสิงคโปร์ ในช่วงจังหวะของ 30 นาทีแรกเล่นดีมาก แล้วก็พยายามที่จะบิวอัพจากแดนหลัง พยายามที่การบิวอัพจากแดนหลังของสิงคโปร์นั้นเกิดจากที่ต้องการให้นักบอลไทยนั้นเดินขึ้นนะครับไป press แต่เผอิญในช่วง 30 นาทีแรกของเรามัน press ไม่คือมันต่างคนต่าง press มันไม่ได้ press พร้อมกันพอไม่ต่างคนต่าง press มันก็เลยมีช่องว่างทำให้เขาแกะได้ตลอดเวลา ช่วง 30 นาทีแรกนั้นต้องยอมรับว่าเรายังตั้งทรงไม่ได้ แต่สิงคโปร์เนี่ยพยายามดันดึงให้เราขึ้นมาเล่นในเกมของเขาพอดึงขึ้นมาปั๊บเขาแกะปั๊บเนี่ยเขาไม่ได้ต่อบอลเยอะเขาทิ้งหลังลายออกขวาหรือซ้ายให้ศูนย์หน้าโฉบแล้วก็สามารถทำได้ การที่เขายิง 2 ประตูไปนั้นต้องยอมรับว่ายิงดีจริง
โอ้โหเพราะคือถ้าพูดถึงลูกยิงของเขานี่มันจะไปบอกว่าตรงนู้นน่าจะเป็นอย่างนั้นมันคงไม่ได้
ๆก็ให้ 10 คะแนนเต็มทั้ง 2 ลูกเลย
โอ้โหมันสวยจริง
ต้องสวยมากครับสวยมากยอมรับในแวดวงฟุตบอลก็ต้องยอมรับว่ายิงแบบนี้สวยมาก แล้วประตูก็ไม่มีสิทธิ์ป้องกันเลยนะครับ
ๆครับคือแต่อยากถามพ่อนะฮะเพราะว่าก็ได้เจอกับพ่อหลังเกมเนี่ยเอาตรงๆพ่อตุ๊กช็อกไหมตอนโดนยิงไป 2-0 พ่อ
ก็ในสถานการณ์ที่ 2-0 นั้นก็ต้องยอมรับว่ารูปเกมของเราเป็นรอง นะฮะแล้วก็สิงคโปร์ก็รูปเกมเป็นต่อในลักษณะของไม่ได้ครองบอลนะ ต่อในกดดันในเรื่องของกองเชียร์แล้วก็ต่อในลักษณะของเกมประตูที่มันยิงได้ แล้วก็สามารถที่จะครองบอลในแดนกลางเก็บบอล2ให้ดี ผู้เล่นหมายเลขผมจำไม่ได้หมายเลขอะไรเป็นชาวญี่ปุ่นที่โอนสัญชาติมา
ครับครับ
อันนี้เป็นตัวที่จะขับเคลื่อน
นากามูระเบอร์ 7
อันนี้แหละเป็นตัวที่ขับเคลื่อนในช่วง 30 นาทีแรกนะ
ครับ
แล้วก็เราของเราต้องยอมรับว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ยังตั้งเกมไม่ได้แล้วก็ต่างคนต่างยืน position ที่มันค่อนข้างที่จะห่างเกินไป
ครับ
นะครับแล้วแดนหลังกับกลางมันห่างแล้วเขาเตะมาทิ้งหลังหลายเขาก็ทำได้ดี ถามว่าช็อกไหมก็ต้องยอมรับว่าตกใจพอสมควร แล้วมันเห็นเขายิงแล้วก็พอเห็นเนื้อในเขายิง2ประตูนั้น ก็ต้องคือพอเราเป็นโค้ชเป็นนักฟุตบอลเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ด้วย ก็มองว่าโอ้สิงคโปร์นี่ใช้โอกาสไม่เปลือง2ครั้งได้2ประตูถือว่าโอเคนะ ทั้งที่เราช่วงนั้นเนี่ยเราครองบอลกว่าเปอร์เซ็นต์เทในการ position ball possession เราครองบอลได้ดีกว่าด้วยนะครับ
ครับอ่ะอันนี้ก็คือภาพรวมคร่าวๆก่อนแล้วกันนะพ่อ
ครับ
คือแค่ฟังแล้วมันก็รู้สึกว่าเกมนี้มันพิเศษนะพ่อเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือการ comeback ของทีมชาติไทยอย่างที่บอกไปเนี่ยฮะโอ้โหมันได้มาไอประตูของพาติกูสซาบซันเนี่ยพ่อมันจุดประกายเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
การยิงนาทีที่ 45 บวกก่อนหมดเวลาเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นการยิงที่ทำให้เรามีความหวังขึ้นมาทันที
ครับ
นะครับพอยิงในเวลาที่เหมาะสมแล้วออกไปสามารถแก้เกมได้ และกลับมาสามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ได้ อันนี้เป็นจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เหมาะสมจริงๆแล้วก็ต้องชมสุพนัทที่มีความขยันในการที่จะสอดขึ้นไปแล้วก็ตอกส้นกลับมาให้โฟแบร์ในการที่จะพาสให้สู่แพทริกกูตับสันแปเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ ครับนะฮะอ่ะอันนี้เราก็พูดกันก่อนนะคือในรูปของเกมเนี่ยตลอดทั้ง100กว่านาทีว่า90ไม่ได้
ต่อเวลาเยอะจริงๆครับมันมีอาการ
ต่อเวลาเยอะมาก
บาดเจ็บมีปัญหาประท้วงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ แต่เป็นเกมที่สนุกมากๆเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับเรามาดูครับทีมชาติไทยหลังเกมของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียง11
ใช่ครับ
line up ที่ว่าลงไปตัวจริงก่อนแล้วกันนะพ่อครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการวางแผนผมว่าของอิชิอิที่มีการปรับนะฮะแล้วก็ดึงผู้เล่นหลายๆคนลงไปเพื่อ rotation ทีมก็ต้องยอมรับว่าการ rotation ทีมมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเพราะว่าไม่งั้นใช้ผู้เล่นเดิมๆเนี่ยมันจะเกิดอาการล้าได้แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำกันในการ
ครับ อืม อืม
rotation แบบนี้แหละ
ครับ
แต่ทำกันแบบไหนอย่างไรเนี่ยมันก็อยู่ที่คุณภาพของนักเตะนั้นแต่ของเราได้คุณภาพของนักเตะที่
ครับ
rotation แล้วมีอาการนักเตะบาดเจ็บ3คนที่ไม่สามารถเล่นได้
อืม
นะฮะแล้วเป็นประตูอีก2เป็น5 ฉะนั้นการ
อืม
rotation มันเหลือ10กว่าคน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าอิชิคงเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะจัดลงไป
อืม ครับ
พอจัดลงไปแล้วเนี่ยช่วงแรกก็ต้องยอมรับว่ายังมีความยืนในลักษณะของการยืนที่อาจจะไม่ได้เป็นระบบทีมมากนัก
ครับ
หรืออาจจะตั้งสมาธิไม่ได้แล้วอย่างก็ถูกสิงคโปร์กดดันก็เลยทำให้30แค่30นาทีนะ
อืม
ทำให้เราสวิงรั่วเป๋ไปได้แล้วทำให้สิงคโปร์ขึ้นนำไปได้ 2-0 นะครับ
ครับอ่ะอย่างผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยครับพ่อปฏิวัติคำไหมเนี่ยถ้าดูตลอดทั้งเกมเลยนะเราก็ดูเป็นภาพรวมเลยนะมีจังหวะเซฟที่แบบโอ้โหลุกขึ้นแล้วนึกว่าจะโดนตีเสมอนะพ่อ
โดยเฉพาะนาทีท้ายๆในช่วงที่เสมอกัน
ใช่ครับพ่อ ครับ
นะครับแล้วเราขึ้นนำ 3-2 ในช่วงสถานการณ์แบบนั้นนี่เขายิงจ่อๆเหมือนกัน
ใช่ครับ โอ้โหจะกระดกข้ามหัวพ่อ
นะแล้วก็มีอาการเขาเรียกว่าปฏิกิริยาค่อนข้างรวดเร็วนะฮะก็ต้องยอมรับปฏิวัตินั้นเป็นคนที่ทำให้ทีมชาติไทยมีความหวังแล้วก็เซฟในลักษณะของหลายลูกนะไอ้โดนยิง2ลูกไม่ต้องไปพูดนะใครประตูคนไหนก็รับไม่ได้หรอก
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ที่เหลือเนี่ยต้องยอมรับว่าทำได้ดีจริงๆนะครับ
ครับโอ้โหอันนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเซฟที่ถือว่านี่แหละมือหนึ่ง นะพ่อ
ใช่ฮะใช่ปฏิกิริยาแบบนี้ได้นี่แหละมือหนึ่งถูกต้อง
ครับขณะที่กองหลังของเราพ่อฮะอันเนี้ยภาพรวมแต่ละคนเป็นยังไงบ้างพ่ออย่าง
นะฮะ คือลาย back four ก็ต้องบอกตรงว่ามันยังมีปัญหาเรื่องของการป้องกันลูกกลางอากาศ
ครับ
มาร่วมการร่วมเล่นไม่ว่าจะเป็นธีราทรกับสลิงคาน
อืม
หรือพรรษา กับสุพนันทางด้านขวา
ครับ
หรือว่าสลิงคานกับในส่วนพรรษา
ครับ
อันนี้เพราะว่าไม่ค่อยได้ร่วมเล่นกันเท่าไหร่ฉะนั้นการยืนโจมตีในลักษณะของการไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือว่าไม่ว่าเป็นการโยนช่วงแรกมันมีปัญหาพอสมควร
อืม
ช่วงหลังในช่วงเวลาครึ่งหลังก็ยังมีปัญหาบ้างนะ
อ
ฉะนั้นเนี่ยผมืว่าที่คงจะเห็นแล้วแหละว่าปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นมานะฮะแต่ถ้าภาพโดยรวมแล้วเนี่ยทางธีราทรเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะ
ม อืม แต่ช่วงครึ่งแรกอะพ่อเขาจะโดนลากผ่านเยอะใช่ไหมฮะ
ไม่ดีเลย ไม่ใช่เยอะเยอะมาก
เยอะมากอืม
นะฮะก็ต้องยอมรับว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วกัน นะครับแต่ไม่ตอบโจทย์ในส่วนที่จะยืนระยะยาวอย่างเงี้ยมันจะมีผลต่อระยะยาวในการที่จะทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นมาหนูก็ต้องไปแก้ไขด้วย
อืม อืม ครับ
ส่วนสลิงคานเนี่ยก็ถือว่าเป็น จุดเปราะบางจริงๆเป็นจุดเปราะบางพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือเกมรุกการเคลียร์บอลการจ่ายบอลก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆที่ยังแก้ไม่ตกนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะยืนในลักษณะของ
เขาพยายามจะเดินชนให้ใช่ไหมพ่อ
เป็น center line back four ได้ในระดับหนึ่ง แต่มันต้องปรับตัวในโอกาสต่อไปแต่คราวนี้ถือว่ารอดตัวมาได้มันก็โอเคแล้วล่ะ แต่ไม่ใช่หมายความว่ารอดตัวมาแล้วเราจะเล่นดีนะเป็นการที่เราจะต้องปรับปรุงต่อไปของสลิงคานนะฮะอันนี้เป็นควรต้องปรับปรุงมากๆเลย ส่วนพรรษาก็ถือว่ายืนเป็นช่วยสลิงคานได้เยอะ นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนลูกของทางลึกกลางอากาศก็ช่วยได้แต่บางทีเนี่ยตัวแล้วไปเวลาไปช่วยแล้วมัน position มันจะเปลี่ยนทันทีพอช่วยปั๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้มันโหว่พอดี
ของตัวเองก็มีช่องว่าง
ช่องว่างฉะนั้นเนี่ยการร่วมเล่นมันเป็นปัญหาพอการร่วมเล่นเป็นปัญหาปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้วิธีการยืนของพรรษาก็มีปัญหาเช่นกันนะครับถามว่ารอดตัวมาได้ก็ถือว่าโอเค
ครับ ครับ
นะฮะ
ทางด้านขวาครับสุพนันท์
ทั้ง สุพนันนี่คือ มันต้อง น้องทำได้ดีในระดับฟุตบอลในระดับหนึ่งอ่ะ แต่ยังไม่เต็มอิ่มของวิธีการเล่นของแบ็คขวา
ซึ่งครึ่งแรกกับครึ่งหลังก็เป็นคล้ายๆกับทางด้านซ้ายเหมือนกันนะพ่อ
ครึ่งแรกก็ยอมรับว่าไม่ได้เรื่องเลย
ครับ
แต่อาจจะมีลูกเปิดเท่านั้นอ่ะที่ดูแล้วมันโอเคที่ทำให้สามารถที่จะไปโจมตีในเกมลุกในบางครั้งได้แต่มิติอย่างอื่นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายังเข้าสู่วิธีการเล่นในส่วนของการเข้ามาเกมรับหรือว่าในส่วนของการสร้างจังหวะเกมลุก
อืม อืม
ต้องยอมรับว่า เป็นเกมหนึ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
นะฮะแล้วก็เซนส์ฟุตบอลในการเล่นก็ต้องยอมรับว่าเป็นวันนั้นอาจจะตื้อพอสมควรแต่วันอื่นอาจจะดีนะแต่มันอาจจะตื้อวันสิงคโปร์สังเกตว่าพอมิเกลสันเปลี่ยนไปมิติฟุตบอลมันเปลี่ยนเลย
อืม อืม
นะฮะเซนส์ฟุตบอลวิธีการมันเปลี่ยนฉะนั้นมันมีข้อแตกต่างพอเห็นข้อแตกต่างปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมาพัฒนาต่อนะฮะ
อืมอาจจะหายไปนานเหมือนกันนะพ่อ
ก็มีสิทธิ์นะฮะฉะนั้น line back four นี่ทุกคนก็ต้องพัฒนายกเว้นพี่พรรษาไม่ต้องพัฒนาเพราะอายุแก่แล้ว
อืม <laughs> ตันแล้ว
ทุกๆมันตันแล้วพัฒนาไม่ได้แล้วแต่คนอื่นต้องพัฒนา
ตัน ครับแต่สุพนันเนี่ยครึ่งหลังมันเขาดีขึ้นเยอะถูกไหมพ่อถ้าเปรียบเทียบกับครึ่งแรก
ถูกต้องดีแบบหน้ามือไปหลังมือเลย
อืม
นะมีความดุดันมากขึ้น aggressive มากขึ้นนะเข้าตำแหน่งดีขึ้นนะครับแต่มันดีในระดับที่ยังไม่พอเต็มอิ่มนะพอมีกระสันเติมมามันเต็มอิ่มไง
อืม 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 อ
นะฮะมันืแต่ถามว่าดีขึ้นไหมเดียวกว่าครึ่งแรกเยอะถ้าเล่นแบบครึ่งแรกก็แย่เหมือนกันแต่ครึ่งหลังกลับมาเปลี่ยนเลยนะครับถือว่าดีมากนะครับนะ
ม อืม อืม ครับนะฮะอ่ะขณะที่ตรงกลางครับวีระเทพไวเดเชอร์พีระดลพอ
วีระเทพก็ครึ่งแรกไปโยกไปทางด้านซ้ายแต่พอครึ่งหลังไปทางด้านขวามิติเกมทั้งครึ่งหลังจะดีกว่า
ครับ อืม เห็นเลย
นะฮะแต่ครึ่งแรกนี่ดูจะ drop ไปหน่อย
อืม
นะฮะดูจะ drop ไปหน่อยดูจะ drop วิธีการไปนิดนึงวิธีการเล่น drop ไปแต่พอครึ่งหลังเปลี่ยนมาขวาปั๊บเด่นทันทีเลยเพราะว่าไป
อืม
ด้วยการแก้เกมของอิชิอิให้ปกติวีระเทพจะไม่ยืนทางด้านขวานะคราวนี้อิชิอิเนี่ยเป็นโค้ชที่เห็นมุมมองปั๊บเนี่ยเขาเปลี่ยนวีระเทพไปยืนทางด้านขวา
อืม อืม
นะครับก็ทำให้เกมรุกนั้นมีความไหลลื่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าทางด้านขวามีทั้งอาจารย์เตอร์สุพนันท์
อืม
โทษนะฮะสุพนัทแล้วก็มิเคลสัน
ครับ ครับ
แล้วเรามีสุพนันในช่วงนั้นก็ถือว่าโอเค
ครับ
แต่สิ่งที่ผม ต้องยอมรับว่าเด็กคนนี้ดีขึ้นมากเหลือเกินก็คือเวเดเชอร์
ครับ
box to box ดีการสร้างสรรค์เกมดีเข้าลายสุดท้ายดีแล้วกลับมาสู่ตำแหน่งดีแล้วก็เกมป้องกันก็ดี แตกต่างจากนัดที่ผ่านมาถือว่ายกระดับวิธีการเล่นได้เยอะอาจจะเป็นเพราะโค้ชได้มีการบอกมีในการสอนแล้วก็ทำให้น้องๆมีความมั่นใจและลงไปก็สามารถตอบโจทย์ได้ทำได้ดีมาก
ครับ
แล้วก็เล่นแบบนี้ก็ถือว่าต้องยอมรับว่าแมตช์สิงคโปร์แล้วไปเยือนแบบนี้ถือว่าสอบผ่านเลยนะ
โอ้
ถือว่าดีเวเดเชอร์ถือว่าดี
ยกระดับเลย
ยกระดับ
เพราะว่าจากการพูดคุยล่าสุดไวเดอร์เชอร์ฟังพ่อตุ๊กครึ่งชั่วโมงนะพ่อ
เหรอ
มันแปลไม่ออกพ่อ <laughs> มันเลยดูนานหน่อย
มึงพูดว่าอะไรวะ
ไวเดอร์เชอร์บอกฟังพ่อตุ๊กนานมากเลยโอ้โหน้ำตาไหลเลยแปลไม่ออกนะ
แต่คราวนี้ถือว่าโอเคนะฮะยกระดับวิธีการเล่นของตัวเองมานะทั้งเกมรับและเกมรุกแล้วโดยเฉพาะการเข้าสู่ตำแหน่งถือว่าดีดีทีเดียวดีทีเดียว
ครับชัดเจนนะพ่อเกมนี้
เกมถือว่าดีฮะดีฮะ
พีระดลล่ะพ่อฮะจากที่โดนคนเขาแบบมีตั้งคำถามเยอะแยะแต่กลับกลายเป็นฮีโร่เหมือนกันนะพ่อ
ก็เป็นคู่มือการใช้ของอิชิอิไม่ใช่คู่มือการใช้ของแตงโมลงปิยะพงษ์ยิง ฉะนั้นเวลาดูก็การที่โค้ชมีคู่มือการใช้หรือว่าโค้ชคนไหนเนี่ยชอบนักฟุตบอลคนนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายว่าโค้ชผิดนะ เขารู้ว่าคู่มือการใช้จะใช้คนนี้อย่างไร แล้วเขาก็มีความเชื่อในพีระดลนะครับแต่ความเชื่อแบบนี้ระยะนี้ได้อาเซียนเนี่ยเต้นให้จบแล้วกันนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยพีระดลก็ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะด้วยเหตุผลว่ามันมีจังหวะย้วยจริงๆมีจังหวะการไล่บอลที่ช้าจริงๆอันนี้เห็นชัดฉะนั้นเนี่ยแต่ในวิธีการเล่นอาเซียนคราวนี้มันไม่มีใครก็ต้องพีระดลแล้วพีระดลก็สร้างข้อแตกต่างขึ้นนำ 3-2 ได้นั่นก็เป็นปริยาที่ทำให้เขานั้นต้องยอมรับว่าทำให้โลกโซเชียลต่างๆนี่หุบปากไป
นะครับขณะที่แนวรุกล่ะครับอนันต์ยอดสังวานก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะครับที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกตั้งคำถามแต่วันนี้ครับอนันต์ครับมี2แอสซิสต์เลยพ่อ
ก็ทำงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายหรือ job นะฮะก็คือ ในการที่จะเปิดบอลก็คือมันเป็นการสลัดหลุดบางเรื่องของความกลัวออกไปทำให้โฟร์แบร์เนี่ยผมว่าสลัดไปแล้วนะยิงเปิด2ครั้งเนี่ยถือว่าโอเคเลย นะฮะเอาปีกหน้าที่หลักก่อนมีหน้าที่อะไร
ก็แอสซิส
แอสซิสก่อนนะครับแล้วหน้าที่รองก็ยิงประตูแต่มันทั้งหลักทั้งรองมันคู่กันนะถือระดับปีก แบบเจ๋งจริง
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ถือยกระดับวิธีการเล่นสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะครับแล้วเพิ่มความเขาเรียกว่าวิธีคิดในการที่จะสร้างสรรค์เกมก็ถือว่าโอเคนะได้ลงแบบนี้แล้วก็สร้างความมั่นใจแบบนี้แล้วโดยเฉพาะเป็นเกมสิงคโปร์เจอเกมนอกบ้านแล้วเล่นแบบนี้ก็ถือว่าโอเค
ครับนะฮะขวาแล้วครับพ่อสุพนัทเหมือนตาครับพ่อ
เมื่อกี้เห็นซ้ายที่ผมบอกใช่ไหมว่าเขาได้ วิธีการก็คือเขาส่ง นะฮะแอสซิสต์ก็คือหน้าที่หลักแต่ถ้ายิงด้วยถือว่าโอเคแต่นี่ทั้งหน้าที่หลักหน้าที่รองแล้วก็ยิงด้วยฉะนั้นเท่ากับว่ามันเท่ากันพอเท่ากันมันก็ยกระดับตัวเอง
ครับ
สุพนัทก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาแล้วพี่แบงก์ก็คือทั้งผ่านทั้งยิง อันนี้ก็ถือว่าเป็นพอยกระดับนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรไหมตัวแบกของทีมละ นะฮะเป็นตัวมีมูลค่าของทีมและอย่างนี้พอเล่นแบบนี้ปั๊บเนี่ยแมวมองเยอะ อาเซียนอาจจะไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้ว หนูต้องไปอาจจะไปญี่ปุ่นไปเกาหลีไหมอย่างนี้มันน่าสนใจเพราะเล่นแบบนี้นะอยู่เมืองไทยไม่สนุกแล้ว มันต้องไปอยู่ต่างประเทศเพราะคุณสมบัติมันครบแล้วไง เล่น3นัดมันเห็นคุณสมบัติครบถ้วนนะมันตอบโจทย์ด้วยวิธีการเล่นมันไม่ตอบโจทย์ด้วยวิธีการวิเคราะห์ของคนหรือวิจารณ์แบบเราหรอกเขาตอบโจทย์ฝีมือเขาเขาตอบโจทย์เขาเอง
ไม่ต้องพูดอะไรเห็นชัดเจนเลย
เขาตอบโจทย์ด้วยเขาเองฉะนั้นเนี่ยคนดูทั้งประเทศเห็นคนดูทั้งประเทศเห็นทำไมแมวมองจะไม่เห็น นะฮะแล้วมันคือการดูแบบนี้มันคลิกกันไม่ได้เยอะหรอกแต่แมวมองอาจจะมีไส้ละเอียดไส้ในว่า จังหวะลายวิ่งของเกมรับเขาวิ่งแบบไหนนะครับวิธีการเขาเป็นยังไงจังหวะที่มีบอลเป็นยังไงไม่มีบอลเป็นยังไงเราดูเฉพาะเวลาเขายิงประตู นะฮะ assist แต่ของเวลาแมวมองหรือเวลาเราวิเคราะห์เราดูรายละเอียดเยอะฉะนั้นรายละเอียดเยอะแบบนี้เนี่ยที่เราดูแล้วเนี่ยเฉพาะเราวิเคราะห์แล้วเราเป็นแมวมองด้วยแบบนี้อยู่เมืองไทยไม่ได้นาน
เผลอๆเนี่ยตอนนี้ลีกในเจลีกพวกนี้เขาปรับฤดูกาลเล่นแล้วนะพ่อ
ครับ
คือถ้ามันแบบมีการเปลี่ยนใจขึ้นมาไปเลยได้ไหมพ่อ
ผมเห็นว่าเป็นไปเลยได้ไหมเนี่ยในตัวเราสนับสนุนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าบุรีรัมย์ก็คงจะมองเห็น ในส่วนที่ศุภณัฏฐ์ได้กลับมาพักนะฮะแล้วก็มาโชว์ศักยภาพในทีมชาติแบบนี้แล้วกลับไปสโมสรก็ไปเล่นให้เขาดูอีกครั้งหนึ่งนะผมว่าในอนาคตนี่อยู่เมืองไทยไม่ได้นานเล่นถ้าเขาเล่นแบบนี้มันยกระดับวิธีการไปเรื่อย นะครับมันไม่ใช่รุกอย่างเดียวมันรับด้วยไงรับไม่เห็นมาถึง18หลา อย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ฟุตบอลสมัยนี้เนี่ยมันเป็นศูนย์หน้าที่จะเข้ากรอบ18 หลาอย่างเดียวไม่ได้ปีกมันก็ต้องลงมาเกมรับด้วยซึ่งเขาตอบโจทย์ได้หมดนะครับ
นะครับอ่ะแล้วก็หน้าเป้าครับพาทริกกูสตาฟสันครับ
ดู the job โอเคแล้วก็เพิ่มมิติดีมากวันเล่นกับสิงคโปร์คือหนึ่งคือเขาไม่ได้ยืนในกรอบ18 หลาเขาลงมาพักบอลครองบอลออกข้างเริ่มสงสัยจะดูรายการเราพอสมควร
ก็ดูครึ่งชั่วโมงกันพอ
แล้วแปลไม่ออก
แปลไม่ออก
หรืออาจจะได้รับการสอนจากโค้ชอิชิอิ
ครับ
ที่ใส่ใจในรายละเอียดไปบอกเขาว่าคุณต้องเล่นแบบนี้นะลงมาแบบนี้วันที่สิงคโปร์30 ปีแรกก็ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ยังไม่เต็มปอดแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาทำได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนตัวการหาตำแหน่งการหา position นอกเหนือจากการยิงประตูแล้วการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมก็สามารถทำได้เริ่มยกระดับวิธีคิดมากขึ้นในวันที่สิงคโปร์การเล่นต่างแดนยกระดับแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะปกติการยกระดับแบบนี้มันจะยกที่เมืองไทยมัน
ก็คือเล่นในบ้าน
ใช่แต่พอยกระดับต่างประเทศถือว่าโอเคเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งทีมนั้นพอชนะสิงคโปร์ 4-2 แล้วจะเหมือนกับความหมายว่าเขาเล่นดีเพื่อจะต่อไปรอบรองจะดีรอบชิงจะดีมันไม่ใช่ฟุตบอลแค่นี้1นัด มันเกิดแค่1นัดในเกมแบบนี้ซึ่งในโลกในฟุตบอลแบบนี้มันเกิดได้หมดอ่ะครึ่งแรกคู่ต่อสู้เล่นไม่ดีไอ้ครึ่งแรกคู่ต่อสู้เล่นดีครึ่งหลังเล่นไม่ดีครึ่งแรกเราเล่นไม่ดีแก้เกมมาครึ่งหลังเราเล่นดี
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติในบอล1นัดนะฮะแต่ถ้าเราลงรายละเอียดแล้วใครจะต้องแก้ไขแบบไหนอย่างไรมันมีอีกมากมายที่จะเดินต่อที่จะสานฝันต่อที่จะไปบอกบอลโลกที่จะไปบอกอาเซียนเนี่ยเราต้องมาดูว่ารอบรองเราเจอใครแล้วเล่นแบบไหน จะกลับ comeback อย่างนี้ได้หรือเปล่าเวลาไปเยือนเขาถ้าเขาโดนมาถ้าเราโดนแบบนี้หรือแม้ถ้ารอบไปรอบชิงจะเป็นแบบไหนนี่มันแค่ขออนุญาตนะครับแบบหนังเขาเรียกว่าปฐมบทเท่านั้นเอง
นะฮะมัธยมบทยังไม่มา
ยังไม่ปฐม แล้วเดี๋ยวขึ้นมัธยม
มัธยมมาบด
แล้วก็จะเป็นมหาวิทยาลัยมาบด แล้วเป็นอาชีพมาบด แล้วต่อไปก็บดข้าวกินเอง
ครับผมนะฮะอ่ะอันนี้ก็คือภาพรวมผมว่าเต็มอิ่มแล้วแหละวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆไปตลอดกันถึงรอบชิงแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมองข้ามช็อตแล้วไงพ่อ
ครับ ข้ามช็อตนี่ผมอยากจะดูว่ารอบรองเจอใคร
ครับ
ถ้าเจออินโดนี่ข้ามช็อตไม่ได้
เอาเรายังไม่ได้ฮะ
ใช่ครับยังไม่ได้แต่ถ้าเจอเมียนมาเจอลาวสปป.ลาวก็ยังข้ามช็อตไม่ได้อีกที
ก็ข้ามไม่ได้สักทีม
ข้ามไม่ได้อีกที
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวว่ากันนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงก็ติดตามกันไว้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปด้วยกันจนถึงรอบชิงและเป็นแชมป์นั่นเองฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ มาแล้วทริป VIP สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีเที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษและเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอนกินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนพร้อมออกเดินทาง 6-14 มีนาคม 68 สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด